ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการด้วยจิตวิญญาณนะคะ ขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนนี้นะคะเราจะเข้าสู่พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะนะคะในมาระโกบทที่สิบสองข้อสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่นะคะ ก่อนที่เราจะ รับฟังพระวจนะด้วยกันนะคะเรา อธิษฐานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอพระวจนะขอพระคำตอนนี้ขึ้นที่จอได้ไหมคะมาระโกบทที่สิบสองข้อสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าพระบิดา โอ้พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับ การนมัสการพระองค์เจ้าค่ะ โอ้พระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่ทรงสถิตอยู่ ในห้องประชุมที่นี่ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่จะมาถึงเรา พระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเราดูในพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในมาระโกนะคะ ในมาระโกบทที่สิบสองข้อสี่สิบเอ็ด ถึงสี่สิบสี่ นะคะ พระเยซูได้เสด็จประทับตรงหน้าตู้เงินถวาย ทรงทอดพระเนตรสังเกตประชาชนเอาเงินมาใส่ไว้ในตู้นั้นคนมั่งมีหลายคนเอาเงินมากมาใส่ในที่นั่น มีหญิงม่ายคนหนึ่งเป็นคนจนเอาเหรียญทองแดงสองอันมีค่าประมาณสลึงหนึ่งมาใส่ไว้พระองค์จึงทรงเรียกเหล่าสาวกของพระองค์มาตรัสแก่เขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า หญิงม่ายจนคนนี้ได้ใส่ไว้ในตู้เก็บเงินถวายมากกว่าคนทั้งปวงที่ใส่ไว้นั้น เพราะว่าคนทั้งปวงนั้นได้เอาเงินเหลือใช้ของเขามาใส่ไว้ แต่ผู้หญิงนี้ขัดสนที่สุด ยังได้เอาเงินที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตของตนมาใส่จนหมดนะคะ นะคะเมื่อข้าพเจ้าได้อ่านข้าพเจ้ากลับไปอ่านในพระวจนะของพระเจ้านะคะ ใน ในฉบับ นะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งข้าพเจ้าชอบมากนะคะ ในข้อสี่สิบเอ็ด พระเยซูได้เสด็จประทับตรงหน้าตู้เก็บเงินถวาย ทรงสังเกตประชาชนเอาเงินมาใส่ไว้ในตู้นั้น นะคะ ข้าพเจ้าชอบคำว่า ทรงสังเกต และข้าข้าพเจ้าก็ทึ่งมากนะคะ โอ้พระเยซูมายืนอยู่ข้างตู้ถวาย โอ้ นะคะตั้งแต่ เชื่อพระเจ้ามาไม่เคยเห็นศิษยาภิบาลคนไหน <laughs> หลังเทศนาเสร็จหรือหลังโบสถ์เลิกนะคะแล้วก็มายืนอยู่หน้าหน้าตู้ถวายรอดูคนมาหยอดเงินลงในตู้นะคะโอ้ข้าข้าพเจ้าคิดถึงภาพนั้นแล้วโอ้ พระเยซูทำอย่างนี้เหรอโอ้ก็คิดถึงอาจารย์สมเกียรติเลยถ้าอาจารย์สมเกียรตินะมายืนอยู่ข้างตู้ถวายข้าพเจ้าเชื่อว่าตู้ถวายของโบสถ์เราคงจะเต็มทุกวันอาทิตย์แน่นอนเลย <laughs> โอเคนะคะ นะคะถ้าอาจารย์มายืนนะคะใครๆก็คงอยากจะหยอด <laughs> หยอดเงินนะคะ นะคะเอเมนนะคะ ข้าพเจ้าสนสนใจคำว่าทรงสังเกต นะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะ พูดถึงหัวข้อหน่อยนะคะ หัวข้อในค่ำคืนนี้คือพระเจ้าทรงสนพระทัยการถวายนะคะ นะคะอย่างที่ข้าพเจ้าพูดนะคะ นะคะ ข้าพเจ้าสนใจคำว่าทรงสังเกต โอ้ นะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ทรงสังเกต นะคะโอ้พระเจ้าพระเยซู สนใจพระเยซูสนใจเรื่องคนมาหยอดเงินในตู้ถวายด้วย โอ้ ตอนแรกก็คิดว่าพระเจ้าคงสนใจแต่เด็กนะคะและก็ผู้ใหญ่แล้วก็คือ คือสนใจแต่เรื่องของคนนะคะ นะคะ เคยอุ้มเด็กแล้วก็สนใจเรื่องเรื่องคนหิวคนเจ็บคนป่วยโอ้พระพระเยซูสนใจเรื่องเงินด้วย นะคะพระเยซูสนใจเรื่องการถวายด้วย อืมปกตินะผู้ผู้รับใช้นะคะ นะคะระมัดระวังคือระมัดระวังซิจนจนแบบจนจนมากเลยนะคะ นะคะเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะคะ ในพระคำตอนนี้พระองค์สังเกตแสดงให้เห็นว่า พระองค์สนใจ เรื่องของการให้และการถวายทรัพย์ ทำไมพระองค์สนใจนะคะ นะคะพระองค์สนใจว่า ใครถวายมากหรือใครถวายน้อยเหรอ ไม่ใช่ แต่การถวายนั้นเป็นการบอกถึงความรู้สึก นะคะ ภายใน นะคะ การถวายนั้นได้แสดงถึงความรักของเราที่มีต่อพระเจ้า โอ้งั้นถ้าเราเป็นคนจนนะแต่เรารักมากมายอ่ะและเราจะทำยังไงอ่ะ นะคะ พระเจ้าไม่ได้ต้องการแสดงให้เห็นว่าถ้ารักเยอะให้เยอะ นะคะความหมายไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแล้วเมื่อพระองค์ทรงสังเกตนะคะ ข้อที่สองพระองค์ทรงเห็นทรงเห็นนะคะ ทรงเพ่งดูทรงสังเกตและยังเห็นอีกนะคะพระองค์เห็นอะไร พระองค์เห็นว่ามีคนสามประเภท นะคะที่เดินมา ถวายทรัพย์ในกล่องถวายนะคะ นะคะคือประชาชน ถวายเงินนี่คืออาจจะเป็นชนชั้นธรรมดาชั้นกลางนะคะ พระองค์เห็นถึงการที่เขาหยอดเงินลงไป และอันที่สองคือพระองค์ทรงเห็นคนมั่งมี นะคะ พระองค์ทรงเห็นคนมั่งมีถวาย คนมั่งมีถวายยังไง คนมั่งมีถวายเยอะมาก นะคะ คนมั่งมีถวายเยอะมากนะคะ พิเศษมากเลยนะคะโอ้นี่ถ้ามีเป็นช่องเล็กๆนี่สงสัยคนมั่งมีคงยืนนาน นะคะ คงยืนนานและก็คงจะเป็นยิ่งยืนนานอยู่ตรงนั้นยิ่งเป็นจุดเด่นมากเลย นะคะ นะคะยิ่งเป็นจุดเด่นกว่าจะหยอดลงไปนะคะ นะคะกว่าจะหมดนะคะที่เตรียมไว้สงสัยคงนานนะคะโอ้โห ยิ่งใช้เวลานานเท่าไหร่คนก็ยิ่งเห็นเยอะเท่านั้น นะคะ แล้วก็มีคนหนึ่งนะคะเป็นหญิงม่าย นะคะหญิงม่ายคนหนึ่งนะคะ เอาเหรียญแดงนะคะตะกี้จริงๆเตรียมเหรียญแดงมาเหรียญสลึงนะสีแดงๆสองอัน นะคะถือไปถือมาวางไว้ละ นะคะเอาเหรียญแดงนะคะหยอดลงไป โอ้โหดังกลิ้งเลยนะคะ และคนนี้ก็ยืนไม่นานหรอกค่ะเพราะว่าเงินมีแค่สองเหรียญแค่เดินโฉบผ่านปิ้งปิ้งแล้วก็คงจะรีบหลบไปเลยยืนไม่นานนะคะ คนจนเนี่ย นะคะมักไม่ค่อยมีคนเห็นนะคะใช้เวลาน้อยนะคะโอเคนะคะต่อไปนะคะ มีคำถามเกิดขึ้น ข้อที่สี่สิบสามกับสี่สิบสี่ พระองค์จึงทรงเรียกสาวกของพระองค์มาตรัสแก่เขาว่า นะฮะ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าหญิงม่ายคนนี้ได้ใส่ในตู้ มากกว่าคนอื่นนะคะมากกว่าทุกคนที่ใส่ไว้ นะคะสาวกงงเลยแค่เดินผ่านกริ้งแล้วก็ผ่านไปเนี่ยนะ โอ้โหแล้วก็คนคนมั่งมีนี่โหยืนแช่อยู่ตรงนั้นตั้งนานยอโอ้โหยัดเงินใส่ในช่องกว่าเงินจะ เงินจะ ตามจำนวนนะคะ นะคะ คำถามคือคนมั่งมีกับคนจนหญิงม่ายใครถวายมากกว่ากัน คำตอบของพระเจ้านะคะพระเจ้ามองไม่เหมือนมนุษย์มองจริงๆนะคะ พระเจ้ามองว่า ผู้หญิงคนจนหญิงม่ายคนนั้น ให้เยอะกว่าโอ้โหเป็นงงนะคะเป็นงงเลยนะคะทำไมล่ะ นะคะทำไม เพราะเหตุว่า คน ที่ถวายนั้นเอาส่วนที่เหลือมาถวาย แต่ผู้หญิงคนนั้นนะคะเอาเงินที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิต มาใส่จนหมด นะคะ ถามพี่น้องค่ำคืนนี้ว่า ใครรักมากกว่ากัน นะคะถามพี่น้องในค่ำคืนนี้ว่าใครรักมากกว่ากัน นะคะ ในเพลงที่เราได้นมัสการไป ตะกี้มีเพลงหนึ่งหมดทั้งชีวิตหรือปะ นะคะ ให้ทั้งชีวิตนะคะ นะคะเพลงก็คงจะมาจากมาระโก นะคะบทที่สิบสองนะคะ คนหนึ่งให้หมดทั้งชีวิต แต่อีกคนหนึ่ง ให้ ในส่วนที่เหลือของชีวิต เหลือเฟือแล้ว นะคะ เหลือจากเหลือกินเหลือใช้กินจนตายก็ไม่หมดนั่นน่ะนะคะเขาให้ส่วนที่เหลือเฟือนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะพระเจ้า นะคะ ทรงชมเชย คนที่มอบให้ทั้งชีวิต นะคะ ถาม ใจของพวก เราในเวลานี้นะคะ เรามีท่าทีถวายเช่นไร นะคะ ท่าทีสำคัญกว่าจำนวน นะคะ นะคะ เคยอ่านนะคะนี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือนะคะเคยอ่าน นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งบาทสร้างคริสตจักรได้ หนึ่งบาทซื้อที่ดินได้ หนึ่งบาทก็ทำพันธกิจได้นะคะ มีมหาวิทยาลัยนะคะดังๆของโลกนะคะ ก็ เคยถูกสร้างด้วยเงินไม่กี่เหรียญนะคะทำไมล่ะคะ เพราะว่าคริสตจักรของพระเจ้า ไม่ได้สร้างด้วยเงิน แต่สร้างด้วยความรัก นะคะ ครูจำได้ เมื่อตอนที่ เรา กำลังสร้างโบสถ์นะคะเราก็มีแผงมานะคะ แล้วก็มีจำนวนอิฐนะคะซ้อนนะคะแล้วก็ ให้กับพี่น้องทั้งคริสตจักรเลย ว่าใครจะถวายส่วนไหนใครจะถวายส่วนไหนใครจะถวายส่วนไหนนะคะเป็นรูปเป็นร่างมาให้ชัดเจนนะคะครูก็กากากา นะคะและครูก็จำได้นะคะมีอยู่ครั้งหนึ่ง ครูก็เหมือนหญิงม่ายคนนี้ นะครูก็อยากถวาย ครูอยากถวายทรัพย์มาก นะคะและครูทำไงทราบไหมคะ ครูก็รู้สึกว่า โอ้ ครูจะทำไงดีครูไม่มีเงินมาก นะคะ ครูไม่มีเงินมาก ครูจะทำไงดี ครูก็เลยคิดในใจ โอ้เราเราจะถวายนี่เราเราถวายเป็นเหรียญจริงๆเลย นะคะตอนนั้นครูครูก็ยังเด็กมากเลย และครูก็อธิษฐาน ครูได้ยินเสียงพระเจ้า บอกว่า เย็บถุงสิ เย็บถุง เวลาหย่อนลงไปในถุงถวายอะ ไอ้น้ำหนักของเหรียญอะมันจะได้ไม่ตกแล้วก็ไอ้เหรียญ ก้นก้นถุงถวายจะได้ไม่ตุงอะไรอย่างเงี้ย พี่น้องเชื่อไหมคะ ครูเอาผ้าอ้อมลูก ผ้าอ้อมสีขาว นะคะ ดึกดึกดึกคืนวันเสาร์ ครูก็เอาแบ่งผ้าอ้อมสีขาวของลูกมานั่งเย็บมานั่งสอยจนเป็นถุง นะคะ และครูก็เอาเหรียญ ที่ครูมีที่ครูเตรียมไว้นะคะใส่กระปุก เทลงไปในถุงนั้นน่ะแล้วเช้าวันอาทิตย์ครูก็เอาถุง ถุงผ้าอ้อมที่ครูเย็บเป็นถุงนั่นแหละมาหย่อน มาใส่ในถุงถวาย นะคะพี่น้อง นะคะ ครู และครูก็ไม่ทราบว่าใครจะ ทำแปลกๆเหมือนครูหรือเปล่า <laughs> นะคะแต่ครูก็ทำอย่างนี้ นะคะเพราะว่าครู ครูมีความรู้สึก อยากจะถวาย นะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ครูรู้สึกว่าครูก็มีรูปนะคะรูปถุงผ้าสีขาวมาโชว์ด้วยไม่ทราบว่าใน ใน PowerPoint มีหรือเปล่าไม่ทราบ ที่จริงแล้วก็มีเตรียมทำไว้เนาะ นะคะ นะคะพี่น้องอ่าเนี่ย <laughs> ครูเอารูปนี้ขึ้นมาเพราะว่าครูคิดถึงตอนนั้นนะคะ นะคะที่ครู เป็นผู้หญิงจนๆคนหนึ่ง <laughs> แล้วก็นั่งเอาผ้าอ้อมเย็บถุงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มาถวาย แล้ววันนี้ครูก็ยืนอยู่ที่นี่นะคะ ด้วยความรักของพระเจ้าที่มีต่อครูแล้วก็ ด้วยความรักที่ครูมีต่อพระเจ้านะคะ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายรักพระองค์ พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ถวาย พระองค์เจ้าข้าตามที่ข้าพระองค์ มีใจสมัครและข้าพระองค์ ได้คาดหมายไว้ ข้าพระองค์ รักพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ค่ำคืนนี้ข้าพระองค์อยากบอกรักพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะและ ความรักของข้าพระองค์ที่ถวายให้กับพระองค์นั้นพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เห็นว่ามันมีค่าเสมอ พระองค์เจ้าค่ะเหมือนเช่นที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เห็นถึงความรักของพระองค์ ที่มีค่า ต่อชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ ถวายด้วยหัวใจ พระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์ ไม่ได้เปรียบเทียบ พระองค์เจ้าค่ะ ถึง พระองค์เจ้าค่ะ บุคคลนั้นบุคคลนี้บุคคลอื่น แต่ข้าพระองค์ถวาย พระองค์เจ้าค่ะ เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ระหว่างข้าพระองค์กับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะที่ พระองค์เจ้าค่ะจะถวายต่อพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะเราสรรเสริญพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ที่พระองค์สอนเรา ถึงท่าที ที่จะถวาย ต่อพระองค์ด้วยความรักด้วยหัวใจพระองค์เจ้าค่ะ สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนค่ะเชิญน้องปิ๊กนะคะ